ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับเคนที่ Gear Up ครับ วันนี้เราจะพามาชม ORA Good Cat อ่านว่า ORA นะครับ Good Cat เดี๋ยวจะมี Black Cat ตัวเล็กตามมาแน่นอน แต่ตอนนี้ครับ Great Wall Motor เขาขอแนะนำตัวนี้ก่อน ORA Good Cat ครับสำหรับราคาจำหน่ายก็เดี๋ยวขึ้นตรงนี้เลยนะครับก่อนหน้านี้เราได้พาไปลองขับกันมาแล้วนะครับสำหรับเจ้า ORA Good Cat คันนี้ ถือว่าเป็นรถที่ใช้ได้เลยนะคันเร่งเองเนี่ยก็ยังให้การตอบสนองที่คล้ายๆกับรถเครื่องยนต์สันดาปทำให้รู้สึกไม่ผิดแปลกแตกต่างไปจากรถสันดาปมากนัก เว้นแต่อัตราเร่งที่แบบทันใจจริงๆนะครับ วันนี้จะพามาดูรอบคันกันอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับไหนๆก็มีการประกาศราคากันมาแล้วเผื่อประกอบการตัดสินใจให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ วันนี้นะครับขออนุญาตแบบ walk around แล้วกันนะครับ พาเดินดูรอบคันแบบนอกสถานที่ตัวนี้จะเป็น ORA Good Cat สี่ร้อย Pro ตัว ORA Good Cat ที่จำหน่ายในบ้านเราเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม รุ่นย่อยครับ ก็คือ สี่ร้อย Tech สี่ร้อย Pro แล้วก็ ห้าร้อย Ultra ซึ่ง สี่ร้อย Pro แล้วก็ ห้าร้อย Ultra เนี่ยแน่นอนว่ามีในส่วนของรายละเอียด ออปชันบางอย่างที่ต่างกันออกไปนะครับ ราคาเองก็ต่างกันเช่นเดียวกันนะ ความล้ำความอะไรเนี่ยของเล่น gadget ต่างๆเนี่ยก็จะน้อยลง แต่หน้าตารูปลักษณ์และอรรถประโยชน์ในการใช้สอยการนั่งเบาะเบอร์อะไรเนี่ยเหมือนกันต่างกันแค่สีสันนะ ดีไซน์ก่อนเลยดีกว่าไฟหน้าของเขาครับ นี่เลยไฟหน้าแบบตาแมวนะครับ Daytime Running Light วงกลมของเขาเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นไฟเลี้ยวด้วยนะ Intelligent Light ไฟหน้าอัตโนมัติ มีปัดน้ำฝนออโต้ด้วยนะครับ ตัวช่วงหน้าของเขาทั้งหมดเนี่ยจะมีแค่ตัวฝากระโปรงนะครับ ที่เป็นโลหะนะ ตัวนี้จะเป็นโลหะ แต่ถ้าตัวด้านข้างเนี่ยครับ จะเป็นพลาสติก เราดูจากภาพ แคทของการขึ้นรูป ทรี ดี เนี่ย เวลาสมมุติถ้าชนเนี่ย ORA Good Cat เนี่ยช่วงหน้าเขาจะยุบเข้าไปหมดเลยนะครับ จะมีคานเหล็กจะอยู่แถวช่วงตรงนี้นะครับ รับคอยรับแรงกระแทกอยู่ จะเห็นว่าพอเป็นรถไฟฟ้านะครับ มันไม่มีในเรื่องของการระบายความร้อนของเครื่องยนต์หรืออะไรต่างๆ หน้าของเขาจะเรียบลู่เป็นแบบนี้ไปเลย เป็นชื่อน้องแมวที่หน้าเหมือนกบนะครับ เพราะว่าดีไซเนอร์คนออกแบบเนี่ยเป็นนักออกแบบที่ทำงานให้กับ Porsche มาก่อน ฉะนั้นอย่าแปลกใจถ้าหน้าดีไซน์เขาเนี่ยจะมีความเป็น European แล้วก็คล้ายคลึงกับ Porsche นั่นเอง กล้องด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะมีกล้องรอบคัน ซึ่งกล้องรอบคันในรถคันนี้ต้องบอกเลยว่าชัดมากๆนะครับ ด้านล่างนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติก เดี๋ยวมาดูวงล้อดีกว่าครับ ดีไซน์ของวงล้อเนี่ยช่างเหมือน Mini Cooper นะ ตัวนี้ครับ ยางให้มาเป็น Comfort สองสองห้า วี หนึ่ง หน้ายางครับ สองหนึ่งห้า แก้มยาง ห้าสิบ ล้อแม็กอันนี้ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ดิสเบรกครบถ้วน สี่ ล้อ ดิสเบรกขนาดใหญ่มากคุณดู ดูการเก็บงานใต้ซุ้มล้อซะหน่อยครับ ระบบกันสะเทือนนะครับ ด้านหน้า MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ด้านหลังเองก็จะเป็น Torsion Beam พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ ตัวนี้ Pro จะเป็นสีเดียวนะครับ สีฟ้าพาสเทลสวยๆอย่างนี้ไม่ได้เป็น two-tone นะครับ มีกล้องนะครับสำหรับจับด้านหน้าพวก lane keep lane centering ต่างๆ ระบบอัจฉริยะของเขากล้องตำแหน่งนะครับที่กระจกอยู่นี้กล้องชัดมากคมชัดจริงๆ อันนี้ยอมรับ ชุดแต่งชายประตูนี้ครับก็จะเป็นพลาสติกที่เป็นพลาสติกด้านนะ มือจับประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ อันนี้ก็จะเป็น Smart Entry นะครับ กดได้มือล้วงเปิดออกได้แบบนี้ อันนี้กุญแจอยู่ด้านในรถอยู่แล้ว บานหน้าต่างด้านข้างครับก็จะเป็นขอบที่เป็นขอบโครเมียมเนาะชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ติดไปให้กับตัวรถนะเสาอากาศครับ shark fin antenna ด้านท้ายกันหน่อยดีกว่า ตูดของ ORA Good Cat เนี่ยต้องบอกว่าบึบบับดีเหลือเกิน สวยนะ เป็นรถที่อยู่บนถนนแล้วใครต้องมองดีไซน์แบบ retro futuristic นะครับ มีความ retro แต่ก็มีความล้ำสมัยอยู่ นี่ไฟท้ายนะครับ จะเป็นคาด strip จากซ้ายสู่ขวา ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของทางแบรนด์ Great Wall Motor สังเกตอะไรไหม กระจกบานหลังของเขาครับ ไม่มีในด้านของที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะ เออ เอาสิ ไฟเบรกดวงที่ สาม ครับ สปอยเลอร์ สีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างเป็นสีดำเงา วันนี้ขับมาแล้วเจอฝนอย่างที่เห็นครับ คราบกระจก คราบน้ำฝนบนหน้าต่างเนี่ย ก็คือโอเคมีไล่ฝ้าให้ แต่ไม่มีปัดน้ำฝนด้านหลัง ซึ่งสำหรับผมที่เป็นคนขับรถแบบชอบมองหลังตลอดเนี่ย มองหลังเป็นพักเนี่ยแอบหงุดหงิดเหมือนกันที่ที่มันไม่มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง
แต่ในจุดนี้ครับได้ลองสอบถามกับทางวิศวกรที่ประเทศไทยแล้วเนี่ยทราบว่ามีการแจ้งให้บริษัทแม่ที่ประเทศจีนได้ทราบปัญหาในจุดนี้แล้วนะครับซึ่งอาจจะมีการแก้ไขต่อไปในรุ่นหน้าๆหรืออย่างไรเนี่ยต้องมารอชมกันเพราะว่าแต่เริ่มเดิมทีเนี่ย ORA Good Cat ไม่ได้ถูกดีไซน์กระจกบานหลังมาสำหรับการติดตั้งที่ปัดน้ำฝนอยู่แล้วทำให้การที่จะติดตั้งเข้าไปเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากอยู่นิดนึงครับ
ตัวนี้ไม่มีเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มีบังสายตาขนาดเล็กมาให้ ซึ่งวัสดุก็ไม่ได้ดีมากครับ ระดับรถทั่วๆไป อีโคคง อีโคคาร์อะไรแบบนี้ trunk เก็บของด้านหลังขนาดพอสมควรนะฮึบเปิดมาดูไม่มียางอะไหล่นะครับ เป็นในส่วนของด้านชุดปะยางไฟส่องสว่างด้านหลัง แอล อี ดี แบบนี้ จะเป็นโช้คนะครับ คานแบบนี้เป็นโช้คนะอึ๊บปิดลง มาดูด้านท้ายกันหน่อยดีกว่า นี่ครับแม้ตูดของเขาใหญ่บึ้บบับ จริงๆเนี่ยหลายคนเห็นภาพอาจจะคิดว่า ORA Good Cat เนี่ยเป็นรถที่คันเล็กนะ แต่ด้วยมิติของเขาเนี่ยใหญ่นะ ใหญ่กว่า Nissan Note ซะอีก พอขับไปเทียบกันแล้วดูดิ คันใหญ่บึ้บบับมากๆเลย เอาล่ะ มาดูด้านในกันดีกว่าครับ เบาะหลังครับ ORA Good Cat เบาะหลังของเขาจะสามารถพับ หกสิบ สี่สิบ ได้นะ ดึงสลักตรงนี้ ปึ้งจะเห็นว่าไม่พับราบนะครับมี อยู่ประมาณหนึ่งเลยทีเดียว feeling ของ ORA Good Cat อะอารมณ์แบบเหมือน Eco Car ที่ที่ยกระดับชิ้นส่วนบางอย่างที่มันจะดีได้อย่างเช่น พวกนี้ครับเบาะของเขาจะเป็นหนังสังเคราะห์ที่ให้ feeling ดีมากๆเลย feeling แบบ เหมือนหนังดีๆเลยนะครับเดินตะเข็บสีน้ำเงินแบบนี้ที่เท้าแขนตรงกลางจะเป็นแบบลอยตัวนะครับวางแก้วได้สองตำแหน่งแต่ว่าจะเห็นว่ามันไม่ลึกนะครับ เนี่ย มันไม่ลึกก็อาจจะวางแก้วสูงเนี่ยมีคว่ำแน่นอน การตกแต่งในด้านของขอบประตูครับก็จะเป็นพลาสติกเนี่ยดูดิ พลาสติกแบบ พลาสติกอีโคคาร์เลยนะครับพลาสติกพลาสติก การตกแต่งนะครับแต่ว่าพวกเนี่ย ชิ้นที่เป็นหนังสังเคราะห์ที่เหมือนกึ่งหนังกลับแบบเนี้ย มันดูดีนะแต่ตรงที่เป็นพลาสติกก็จะแบบพลาสติกดีจังเลยเนี่ยขอบประตูขอบประตูเนี่ย พลาสติกหมดเลยนะครับ ด้านหลังจะมีช่องเก็บเอกสารด้านหลังเบาะทั้งสองตำแหน่งเลยแล้วก็นี่ครับชาร์จไฟด้านหลังมี ยู เอส บี เอ หนึ่งตำแหน่งด้านซันรูฟของเขาจะมาถึงข้างหลังแค่เยื้องๆนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ อ่ะผู้โดยสารตอนหน้ากันปึ๊บ เบาะนั่งด้านหน้าครับในตัว สี่ร้อย Pro คันนี้จะเป็นเบาะปรับมือสำหรับฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะอ่าการตกแต่งต่างๆเนี่ยเหมือนกับด้านหลังเลยพลาสติกนะครับพลาสติกขึ้นรูป หนังสังเคราะห์เดินตะเข็บก็จะดูสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะดูซ่าๆนิดนึงนะครับการตกแต่งในด้านของช่องแอร์เนี่ยเออยาวมาจากนู่นมาถึงนี่เลย ดูเท่ดีนะครับ ที่เก็บเก๊ะแบบนี้เป็นยังไง soft นะ soft ไหม soft นะครับ เนี่ยดูดิพวกแดชบอร์ดด้านบนเงี้ยเป็นแบบเห็นไหม เออหนังสังเคราะห์ที่ดูดีเลยนะเดินตะเข็บจริงฟังก์ชันในการปรับแอร์ครับก็จะหน้าตาเหมือนของ Mini Cooper เลยคือเป็นแบบนี้ นะไล่ฝ้าต่างๆนะครับเหมือนมินิหน้าตาเหมือนมินิเลยมีช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ครับ ยู เอส บี สอง ตำแหน่งที่อันนึงจะเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay ด้วยที่วางแก้ว สอง ตำแหน่งนะแล้วก็ Wireless Charging อันเนี้ยใช้จริงแล้วอะ Wireless Charging ของเขาอะ ต้องเปิดทุกครั้งที่ขึ้นรถนะไม่ใช่แบบขึ้นรถมาแล้ววางได้เลยนะต้องเข้าไปเปิดฟังก์ชันก่อนทุกครั้งด้วยที่ขึ้นรถ ที่เท้าแขนนะครับด้านในลึกเลยแต่ว่าไม่ได้มีพอร์ตอะไรเข้ามานะครับปรับเลื่อนอะไรไม่ได้นะเป็นหนังสังเคราะห์เดินตะเข็บเหมือนกัน ตำแหน่งเกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์แบบนี้ครับ เห็นไหม รถคันนี้ถ้าเข้าเกียร์ดีแล้วไม่คาด belt เนี่ย เหยียบคันเร่งไม่ไปนะเบรกลากเลยนะถือว่าในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอย่างดีเลยนี่ครับ ให้ดูในส่วนของตัวกล้องของเขาชัดมากเลยนะ กล้องเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ชัดมากๆเลย แล้วก็เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ในตัว ห้าร้อย Ultra เนี่ยจะบอกระยะด้านหลังเนี่ยเป็นเซนติเมตรเลยนะ รวมถึงจะมีฟังก์ชันที่ช่วยจอดต่างๆ เหมือนกับ Haval เอช ซิก เลยก็คือไม่ว่าจะเป็นจอดก้างปลา จอดแนวลึก จอดแนวขวางริมเทียบฟุตบาทเนี้ยมีครบแล้วก็ทำงานได้ดีมากๆ รวมถึงครับในรถคันนี้เนี่ยเขาได้มีการปรับในส่วนของ อาจจะด้วยตัวถังรถที่มันเล็กนะครับ แล้วก็เตี้ยกว่าตัว เอช ซิก เนี่ย ฟังก์ชันอย่างตัว Lane Centering เนี่ยที่ใช้เป็น Autonomous Driving Level สอง plus ของเขา ใน เอช ซิก เนี่ยจะมีคนบ่นว่าผมเองก็บ่นว่า พวงมาลัยมันจะยึกยักยึกยักยึกยักใช้แล้วเวียนหัวใช้ไม่ดีใช่ไหมครับ แต่ใน ORA Good Cat เนี่ยไม่เป็น ORA Good Cat ครับ ไปนิ่ง ๆ เลย จะมีชกบ้างนิดหน่อยเวลาเจอเส้นหลอกๆหลอนๆนะครับ แต่ใช้งานจริงๆแล้ว ถือว่าโอเคเลยใช้กับ Adaptive Cruise Control เงี้ย เส้นถนนชัดๆบนทางด่วนไปได้สบายเลย ตรงนี้จะเป็นนี่ครับ ม่านเขาก็ปรับไฟฟ้านะ ด้านหน้าครับคือตำแหน่งขับขี่ที่ เคนก็ขับด้วยนะครับ แล้วก็มีพี่ที่ร่วมทางกันขับไป จะเห็นว่า legroom เนี่ย เหลือเยอะมาก เป็นรถที่นั่งด้านหลังรู้สึกกว้างโปร่งมากๆครับดู headroom เหลือเยอะสบายเลยนะครับ legroom นั่งได้สบายมากๆ แล้วก็อุโมงค์ตรงกลางเนี่ยก็ไม่ได้มีนะครับ มีนิดหน่อยเท่านั้นเองบางๆ นั่งสามได้สบายๆเลยนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าด้วยการที่ใช้ ฝ้าที่เป็นผ้า สีสว่างแบบนี้อาจจะต้องดูแลแล้วก็ระวัง เลอะกันอยู่พอสมควรเลยไปดูในด้านของ cockpit ผู้ขับขี่กันครับ ฝั่ง cockpit ผู้ขับขี่ครับก็จะมีเห็นไหม ควบคุมกระจกนะครับออโต้ทุกบาน เบาะปรับไฟฟ้านะครับเฉพาะในฝั่งผู้ขับขี่สำหรับรุ่น สี่ร้อย Pro คันนี้ ด้วยราคาของตัวรถหรืออะไรแบบนี้ อาจจะเป็นจุดที่ทำให้หลายคนน่าจะสนใจแล้วก็ ลองดูซิว่า เออ ได้เป็นพลาสติกแบบนี้โอเคหรือเปล่าหรือว่า เฮ้ยถึงเป็นพลาสติกก็จริงแต่ด้วยเทคโนโลยีความทันสมัยนวัตกรรมต่างๆนะครับความอัจฉริยะของตัวรถเนี่ยมันคุ้มค่ากับราคาแล้วที่จะจ่ายนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีเหตุผลนะเพราะว่าในเรื่องของการสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยต้องคำนึงถึงการใช้พลังงานฉะนั้นการใช้พลาสติกน้ำหนักเบาเป็นส่วนหลักนะครับเป็นส่วนใหญ่ในการตกแต่งภายในเนี่ยก็เพื่อลดน้ำหนักของตัวรถนะครับ ทำให้รถมีน้ำหนักเบาและนั่นหมายความว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยก็จะใช้พลังงานที่ น้อยลงครับเพื่อให้เราเดินทางเป็นระยะทางได้ไกลมากยิ่งขึ้นเอง <laughs> พวงมาลัยใหญ่มากเลย เบาะนั่งเนี่ยเป็น bucket หน่อยๆแล้วก็ นั่งแล้วจะรู้สึกว่านุ่ม เบาะนั่งนุ่มจัดเลยเนี่ยผมเอามือจับก็แบบจมไปแล้วเห็นไหม นุ่มจมๆหน่อยๆเลยอ่ะอ่ะพวงมาลัยครับ ด้านซ้ายควบคุมหน้าจอ Infotainment ด้านขวาควบคุม หน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ที่จะรวมถึงฟังก์ชันการควบคุมตัว Cruise Control ด้วยนะครับ รถคันนี้จะไม่มีปุ่ม Start เครื่องยนต์ ไม่มี Push Start Button ถือกุญแจขึ้นมาบนรถ แล้วก็เหยียบเบรกก็จะ Start ได้เลย ไฟออโต้นะครับ มีปัดน้ำฝนออโต้ มีเรือนไมล์ตรงนี้จะสามารถปรับรูปแบบได้ สอง รูปแบบนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ ล้ำสมัย แล้วมันก็จะมีแบบเรโทรด้วยจึ๊กนี่ผมจะปรับให้ดูแล้วกัน เห็นว่าเห็นไหมทีม เลือกใช้เป็นแบบคลาสสิกครับ อ่า ก็จะดูเท่ขึ้นมาเลยนะครับ เปลี่ยนกลับไปเป็นแบบเดิมปึ๊บ เท่าที่ลองใช้มาดูนะครับ เอาตัวหน้าจอ Infotainment เนี่ย ผมว่ามันยังมี เออเออแหลกๆอยู่พอสมควรนะ
ในวันที่เราทดสอบกันนะครับ ทาง Great Wall Motor บอกว่ารถที่เราเอามาใช้เนี่ย จริงๆก็เป็นรถ production แล้วแหละนำเข้ามาจากประเทศจีนแล้วแหละ แต่ต้องมา install หรือว่าติดตั้งซอฟต์แวร์ที่เป็นของประเทศไทยนะครับ เพื่อรองรับ Navigate แบบภาษาไทย รองรับสั่งการด้วยเสียงแบบภาษาไทย ที่จะเหมือนใน Haval เอช ซิก เลย คือสามารถที่จะตั้งชื่อใหม่ได้อย่างเช่น สวัสดีโอราอย่างเงี้ยคุณก็จะเป็นสวัสดีน้องแมว อย่างนี้ก็ได้นะครับ เพื่อให้ตอบรับการสั่งการด้วยเสียงในการใช้งานฟังก์ชันต่างๆของตัวรถ ซึ่งในวันที่เราทดสอบกันเนี่ยมันก็ยังเป็นการเร่งนะครับเอาซอฟต์แวร์มาใช้กับตัวรถทำให้ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยหน้าจอหน้าจอมีอาการ lag หรือว่าการตอบสนองที่ไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ซึ่งก็ต้องมารอดูว่าในตัว production เนี่ยที่มีการลงซอฟต์แวร์ที่สมบูรณ์แบบแล้วเนี่ยการสัมผัสการตอบสนองของระบบหน้าจอการตอบสนองของ Apple CarPlay เนี่ยจะดีขึ้นมากน้อยอย่างไรครับ
ปรับมุมมองได้หลากหลายดีนะครับ นะตัวกล้องเนี่ยชัดเลยชัดแบบ ไว้ใจได้เลยนะครับ การปรับระบบความปลอดภัยต่างๆของตัวรถเนี่ยโอ้โห ต้องมาปรับในหน้าจอเหมือนตอน เอช ซิก เลยคือมีปุ่มเดียวครับก็คือปุ่มโหมดที่อยู่ตรงนี้โหมดการขับขี่ของเขา Eco Eco Plus Standard Sport แล้วก็ Auto เนี่ยก็จะกดได้จากตรงนี้นะครับยกเว้น Eco Plus Eco Plus เนี่ยต้องเข้ามากดในหน้าจอนี้นี่ผู้ช่วยการใช้พลังงาน จะเห็นว่ามีโหมด Eco Plus นะครับโหมดนี้จะล็อกความเร็ว สูงสุดไม่ให้เกิน แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับจะทำให้รถเนี่ยสามารถใช้งานเป็นระยะทางได้ไกลที่สุดนั่นเองมาดูในตำแหน่งท่านั่งของผมหน่อยแล้วกันค่อนข้างประทับใจกับพื้นที่ Headroom นะครับดูสิ เหลือเยอะเลยนะครับยิ่งพอเป็น Sunroof แบบนี้ยิ่งเหลือเยอะมากกระจกบานใหญ่มากนะครับโดยเฉพาะกระจกบานนอกนั้น กระจกข้างเนี่ยใหญ่กว่ามินิอีกนะครับเรื่องการเก็บเสียงอะไรเนี่ยผมไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะเสียงยางซึ่งเสียงยางเนี่ยผมว่าเปลี่ยนยางน่าจะช่วยได้นะหรือว่าแม้กระทั่งจอดอยู่แล้วมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านหรือขับบนถนนแล้วเจอสิบล้อเจอกระบะซิ่งเงี้ยเสียงเข้ามาดังนะครับรบกวนในตัวรถอยู่พอสมควรเลยแต่ใช้งานในเมืองผมว่าโอเคนะสบายๆไม่มีปัญหา แต่ถ้าพอออกต่างจังหวัดแล้วมันเจอรถที่แบบขับเร็วๆอย่างเงี้ยมันก็จะเจอเสียงดังแน่นอนอยู่แล้ว ให้ดูในส่วนของตัวไฟที่เป็น นี่ soft ด้วยนะครับปึ๊บกระจกมีสำหรับใครที่จะติดกล้องมี ยู เอส บี มาให้ในจุดนี้ปึ๊บเดี๋ยวเราไปดูนี่ครับ ใต้ฝากระโปรงของรถคันนี้หน่อยดีกว่า ORA Good Cat นะครับมอเตอร์ไฟฟ้าของเขาเนี่ยจะ ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้าแรงบิดสูงสุด สองร้อยสิบ นิวตันเมตรนะแบตเตอรี่จะมีสองแบบนะครับขนาดแบตเนี่ยใกล้เคียงกันแต่ก็จะมีคุณสมบัติที่ต่างกันออกไป
ซึ่งความต่างของแบตเตอรี่ในรุ่น สี่ร้อย และรุ่น ห้าร้อย เนี่ยก็มีความสำคัญมากเหมือนกันครับ เพราะว่าจากราคาค่าตัวเนี่ยจะเห็นได้ว่าต่างกันพอสมควรเนื่องจากเทคโนโลยีแบตเตอรี่เนี่ยต่างกันนะครับ ตัวแบตเตอรี่ในรุ่น สี่ร้อย เนี่ยจะเป็นลิเธียมไอออนแบบ แอล เอฟ พี ครับ ส่วนแบตเตอรี่ในรุ่น ห้าร้อย เนี่ยจะเป็นลิเธียมไอออนแบบ เอ็น เอ็ม ซี ทั้งสองแบบนี้นะครับจะมีจุดเด่นจุดด้อยที่ต่างกันออกไปครับ อย่าง แอล เอฟ พี เนี่ยจะมี life cycle ที่มากกว่าตัว เอ็น เอ็ม ซี แต่ว่าตัว เอ็น เอ็ม ซี เนี่ยด้วยขนาดที่เท่ากันครับ จะมีปริมาตรในการจุแบตเตอรี่ที่มากกว่า อย่างใน ORA Good Cat คันนี้ครับ ในรุ่น สี่ร้อย ที่ใช้แบตลิเธียมไอออน แอล เอฟ พี เนี่ย จะเป็นแบตเตอรี่ที่มีความจุ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดแปดแปด กิโลวัตต์อาว ส่วนแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ในรุ่น ห้าร้อย Ultra เนี่ย จะมีความจุถึง หกสิบสามจุดหนึ่งสามเก้า กิโลวัตต์อาวนะครับ ทั้งสองแบตเนี่ยก็จะใช้เวลาในการชาร์จจาก สามสิบ มาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เวลา สามสิบสอง นาทีและ สี่สิบ นาทีตามลำดับครับ แต่ถ้าเป็นไฟบ้าน Home Socket เนี่ยก็จะอยู่ที่ แปด ชั่วโมงและ สิบ ชั่วโมงตามลำดับ ซึ่งนอกเหนือไปจากแบตแบบ แอล เอฟ พี ที่จะมี Life Cycle ที่มากกว่าแบตแบบ เอ็น เอ็ม ซี อยู่ที่เฉลี่ยเนี่ยประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย Life Cycle แล้วนะครับ แบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี เนี่ยยังมีความปลอดภัยที่มากกว่าในกรณีที่หากเกิดการรั่วไหลหรือเกิดอุบัติเหตุ โอกาสที่จะเกิดผลพวงที่ตามมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฟก็จะน้อยกว่าในส่วนของแบตเตอรี่แบบ เอ็น เอ็ม ซี ที่ ในตัวแบตเนี่ยจะมีพวกโลหะต่างๆ แร่ธาตุต่างๆเนี่ยมากกว่า ซึ่งก็ทำให้มันจุไฟได้มากกว่านั่นเอง รวมถึงครับในเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่เนี่ย ถ้าใครที่ศึกษาข้อมูลของแบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี เนี่ยจะรู้ว่า หลังจากที่มันแตะจุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ย หลังจากเนี้ยแบตมันจะไหลค่อนข้างไวแล้วในขณะที่แบตแบบ เอ็น เอ็ม ซี เนี่ยพอถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บมันยัง ไปแบบนิ่งๆเสถียรเสถียรอยู่นั่นแหละครับ ก็จะมีข้อดีข้อด้อยที่ต่างกันออกไป แต่ ถ้าซื้อแล้วซื้อเทคโนโลยีใหม่กว่าดีกว่าแพงกว่าอย่าง เอ็น เอ็ม ซี เนี่ยก็น่าจะสมเหตุสมผลเพราะได้ range ที่มากกว่ารวมถึงถ้าอยากได้เทคโนโลยีฟังก์ชันการช่วยเหลือต่างๆที่มากกว่าก็ต้องเป็นรุ่น ห้าร้อย แหละครับ แต่ถามว่า สี่ร้อย Pro เนี่ยพอไหมสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันสำหรับการใช้งานทั่วๆไป บอกเลยว่าแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วครับ
นี่ครับให้ดูว่าเป็นพลาสติกหมดเลยนะ พลาสติกหมดเลยจะมีเหล็กแผ่นอันแรกก็คือตรงนี้ นะครับนี่เหล็กอยู่ด้านล่างเห็นไหมโอ้ล้วงมือลงไปได้สบายลองเป็นรถสันดาปสิพองไปแล้ว
การบำรุงรักษารถไฟฟ้าหรือว่า บี อี วี นะครับ Battery Electric Vehicle อย่าง ORA Good Cat คันนี้ ก็มีง่ายๆครับผมคือหมั่นเติมนะครับคอยเช็คน้ำหล่อเย็นเพราะว่าแบตเตอรี่เกียร์มอเตอร์ของเขาเนี่ยจะเป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับเช็คผ้าเบรกเช็คลมยางเติมน้ำปัดน้ำฝนเท่านั้นเองถ้ารถมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับมันจะตัดการทำงานทุกอย่างเพื่อ save ระบบการทำงานระบบไฟฟ้าทั้งหมดของตัวรถให้เรียกรถสไลด์มาอย่างเดียวถ้าจะเอารถไปจอดที่ไหนแนะนำครับให้จอดเข้าซองหรือจอดเทียบให้ดีอย่าไปจอดใส่เกียร์ เอ็น ให้ใครเข็นเลยเพราะว่ารถไฟฟ้าครับไม่ใช่แค่ ORA Good Cat หรอกรถไฟฟ้าทุกรุ่นเนี่ยไม่ควรเข็นนะครับเพราะอาจจะทำความเสียหายกับมอเตอร์ได้แน่นอนแหละทำความเสียหายกับมอเตอร์ได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าเข็นเป็นระยะใกล้ๆเนี่ยสามเมตรห้าเมตรเนี่ยโอเคพอได้แต่ถ้าเข็นกันแบบจะลากรถไปซ่อมยาวๆเนี่ยไม่เอานะให้ขึ้นรถสไลด์อย่างเดียวเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะกลายเป็นว่าเสียน้อยเสียยากนะครับพังบรรลัยกว่าเดิมแน่นอน
นะครับ อ่ะปิดฝาโปรงก่อน ฝากระโปรงค่อนข้างจัดว่าเบามากๆเลยนะครับ ORA Good Cat มีทั้งหมด สาม รุ่นย่อยครับจัดจำหน่ายในประเทศไทยหลังจากประกาศราคาคือวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมราคาจำหน่ายก็ตามนี้เลย ทาง Great Wall Motor เขาก็วาง ORA Good Cat เนี่ยเอาไว้ให้เป็นรถที่เป็นเหมือนแบบ Auto Vehicle Gadget อะมองง่ายๆผมบอกในตอนรีวิวขับขี่ไปแล้วเนาะ เหมือนยุคสมัยของที่ iPhone มาใหม่ๆตอนนี้เป็นยุคสมัยของ รถยนต์ไฟฟ้าที่จะเป็น gadget เป็น อุปกรณ์ที่ดูมีนวัตกรรมดูมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยไปจากคนอื่นที่ใช้โทรศัพท์แบบ Symbian หรือโนเกียในยุคนั้นนะอันนี้ก็จะต่างไปจากคนอื่นที่ใช้เครื่องยนต์สันดาป ด้วยการใช้มอเตอร์ไฟฟ้าครับใช้พลังงานจากแบตเตอรี่แล้วก็คนที่จองไปก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยที่คุณได้แคมเปญแบบเหมือนรับส่วนลดไป สองแสน กว่าบาทเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเพิ่มนู่นนี่นั่น service maintenance การบริการที่มากกว่านะครับคนที่จองหลังจากรู้ราคาแล้วสำหรับในเรื่องการขับขี่เนี่ยหลายคนน่าจะได้ดูรีวิวแล้วก็ต้องบอกว่าในแง่ของการเป็นรถใช้งาน ในชีวิตประจำวันคันหนึ่งเนี่ย ORA Good Cat เนี่ยทำได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องนะพวงมาลัยมีน้ำหนักที่โอเคเลยสำหรับการใช้งานในเมืองและยังปรับได้สามรูปแบบโหมดการขับขี่ตอบสนองรูปแบบที่หลากหลายใช้ออโต้เลยก็ง่ายดีอัตราเร่งเองนะครับในความเร็วลอยตัวเนี่ยพุ่งทะยานได้เร่งแซงไม่มีปัญหาแต่ในจังหวะที่ออกตัวนะครับก็จะไปแบบนุ่มๆสบายๆการตอบสนองคันเร่งเนี่ยใครที่โดดจากรถเครื่องยนต์สันดาปภายในแล้วมาใช้ ORA Good Cat เนี่ยก็จะไม่มีปัญหานะเพราะว่าผมรู้สึกว่าน้ำหนักคันเร่งของเขาไม่ได้แบบปี๊ดป๊าดมากนักยังให้สัมผัสบางอย่างที่รู้สึกว่าเหมือนการขับรถสันดาปภายในอยู่แต่เป็นรถสันดาปที่มีอัตราเร่งที่ทันใจมากๆเมื่อความเร็วลอยตัวไปแล้วนะถือว่าวิศวกรของ Great Wall Motor ORA เนี่ย เซตรถคันนี้มาให้เป็นมิตรสำหรับใครที่อยากจะได้รถพลังงานไฟฟ้าไว้ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ range ของเขา สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตรเนี่ยไม่มีโอกาสได้ลองว่าทำได้จริงหรือเปล่า ตามที่โฆษณาไหม เพราะว่าระยะการขับขี่ของเราวันนี้ก็อยู่ประมาณร้อยกว่าเท่านั้นเอง ร้อยห้าสิบ ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร น่าเสียดายนะครับที่ไม่มีโอกาสได้ลองสักแบบ สามร้อย กิโลเมตรบวกเงี้ยว่าแบบเฮ้ยได้เปล่าถึงเปล่าวะนะ น่าสนใจครับ ไปดูตัวเป็นๆกันได้ที่ Great Wall Store แล้วก็โชว์รูมของเขา ซึ่งเดี๋ยวจะมีถึง ยี่สิบ กว่าแห่งเลยภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ แหมคันนี้ผมชอบสีมากเลยนะ เออ ถือว่า สวยงามเตะตา นึกถึงตัว Figaro เลย สีนี้ แล้วก็ตัว Ultra เนี่ยภายในของเขาก็เรียกได้ว่า โอ้โห สีสันนะครับ สีเบจ น้ำตาลอย่างเงี้ย สีเขียวอย่างเงี้ย ใช้ได้เลยนะ ทำมาเป็นแบบแฟชั่น gadget ที่แบบดูเท่มากเลยอะ
และสำหรับความแตกต่างนะครับในรุ่น สี่ร้อย Pro แล้วก็ ห้าร้อย Ultra เนี่ยนอกจากสีสันของตัวถังภายนอก แล้วก็สีสันของการบุตกแต่งภายในแล้วเนี่ยทั้งสองคันยังมีออปชันที่ต่างกันออกไปด้วยนะครับ แต่ล้อแม็กข้างนอกเนี่ยเหมือนกันนะ มีแค่รุ่น สี่ร้อย Tech ที่ใช้ล้อแม็กขนาดเล็กกว่านะครับ โดยในรุ่น ห้าร้อย Ultra ครับ ไฟหน้าของเขาแบบ แอล อี ดี เนี่ยจะมาพร้อมกับไฟ Welcome Light กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเนี่ยจะมีฟังก์ชันของการบันทึกตำแหน่งกระจกมองข้าง มีเบาะด้วยไฟฟ้าสำหรับผู้ขับขี่ ระบบบันทึกตำแหน่งของผู้ขับขี่พร้อม Welcome Seat ระบบบันทึกตำแหน่งเบาะผู้ขับขี่และกระจกมองข้าง ลำโพงภายในตัวรถครับจาก สี่ ก็จะเพิ่มเป็น หก ตำแหน่ง นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นระบบความปลอดภัยและเทคโนโลยีอัจฉริยะอื่นๆ อย่างเช่น ระบบช่วยเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลน ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา ซึ่งจริงๆแล้ว Blind Spot เนี่ยหรือระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาเนี่ยให้ในรุ่น สี่ร้อย Pro มาด้วยก็จะดีมากนะครับ ระบบช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการถูกชนจากด้านหลัง ระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบช่วยเบรกเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า หก จุด แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังเนี่ยจะมีอีก หก จุดนะครับ ถ้าเป็นตัว สี่ร้อย Pro กับ สี่ร้อย Tech เนี่ยจะไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังเนี่ยจะมีอีก สี่ จุด
สำหรับสาวๆ หรือคุณผู้ชายที่มีความเป็นแบบ Gadget Guy มีความเป็นแบบคนทันสมัยเงี้ย ORA Good Cat ก็ถือว่าเป็นเหมือนของเล่นชิ้นหนึ่งที่ใช้งานในการเป็น Vehicle ใช้งานในการเป็นยานพาหนะได้ดี และด้วย range สี่ร้อย หรือ ห้าร้อย กิโลเมตรอย่างเงี้ยนะครับ บอกเลยว่าถ้าใช้งานในเมืองเดินทางไปออฟฟิศเนี่ย อาทิตย์หนึ่งเผลอๆจะชาร์จสักทีหนึ่งหรือเปล่านะ ถ้าคนที่แบบบ้านไม่ได้ไกลจากออฟฟิศมากเนี่ย สบายๆเลยนะครับ รู้ราคากันแล้วนะครับ ก็ลองไปดูแล้วกันว่าเหมาะไหมที่ฉันจะได้เป็นเจ้าของวัสดุภายใน ลองสัมผัสจริงแล้วถูกใจหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ